สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาพยากรณ์ Channel นะคะ เจอกันพบกันอีกครั้งนะคะ ท่านผู้ชม ก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่นานาทำขึ้นมาเพื่อนะคะ จะมาวิเคราะห์ดาวดวงหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะย้ายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งก็คือเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ ก็ดาวดวงนี้นะคะ นั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะเพื่อนๆ หรือว่าภาษาอังกฤษคือดาวยูเรนัสนะคะ มีความสำคัญอย่างไรนะคะ มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งดาวดวงนี้นะคะ ถ้าให้เป็นแทนเป็นตัวเลขเนี่ย เขาจะเป็นเลขศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นดาวที่เป็นตัวแทนเกี่ยวกับนวัตกรรม ความเปลี่ยนแปลง พยากรศาสตร์ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ลักษณะนิสัยส่วนตัวของดาวมฤตยูเนี่ย ก็จะเป็นดาวที่มีความลึกลับซับซ้อนนะคะ ไม่แสดงอาการนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ เอ่อลึกลับคาดเดาไม่ได้นะคะ เมื่อดาวมฤตยูเนี่ยนะคะ ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งต่างๆของเอ่อเจ้าชะตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรักนะคะ หรือว่าครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลให้ต่างๆกันนะคะ เมื่อดาวมฤตยูเข้ามาเนี่ยนะคะ จะส่งผลนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นส่งผลไม่ค่อยดีนะคะ แต่นานาจะมาวิเคราะห์นะคะ ทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีนะคะ แล้วก็วิธีรับมือกับการย้ายของดาวครั้งนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดาวย้ายขึ้นมาเนี่ย ทุกท่านเลยนะคะ ทุกลัคนาราศีเนี่ย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะคะ แล้วมันไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันเปลี่ยนแปลงแบบพลิกเลยนะคะ พลิกแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมืออะไรแบบนี้นะคะ ดีเป็นร้าย ร้ายเป็นดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวตั้งรับยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ย ความพิเศษเขาคือเวลาเขาย้ายมาเนี่ย เขาอยู่นานค่ะ อยู่ยาวไปเจ็ดปีเลยนะคะ ซึ่งเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็หลายท่านอาจจะพบกับวิกฤตหรือว่าความเปลี่ยนแปลงอย่างๆนะคะ บางเรื่องบางราวในชีวิตนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แต่คราวนี้เนี่ยเราจะไปฟังกันค่ะ ว่าแต่ละลัคนาราศีเนี่ยนะคะ เมื่อดาวมฤตยูย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นและเราควรตั้งรับยังไงนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ นานาก็อยากจะเสนอวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยดูดวงแม่นยำขึ้นกว่าเดิม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือการดูโดยใช้ลัคนานะคะ การใช้ลัคนาเนี่ยนะคะ จะแบ่งด้วยการใช้เวลาเกิดของคุณนะคะ สมมุติว่าคุณเกิดเดือนมกราคมนะคะ วันที่สิบ อย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะคิดว่าตัวเองราศีเอ่อธนูหรือมังกรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เกิดช่วงเช้าเนี่ย ลัคนาคุณก็จะไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ลัคนาดูเนี่ยนะคะ จะแม่นยำและเฉพาะเจาะจงขึ้นมามากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ทราบลัคนาแล้วนะคะ ข้าม part นี้นะคะแล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาหรือไม่แน่ใจนะคะ ลองเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ซินแสนะคะ Z I N Z A E ค่ะ ใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่เวลาเกิดไปด้วยนะคะ กดผูกดวงค่ะ ใส่โค้ดเชิญนะคะ N A N A T ค่ะ คุณก็จะทราบลัคนาที่แท้จริงของตัวเองนะคะ เมื่อทราบลัคนาที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นคุณยังจะได้สิทธิ์ดูดวงรายวันฟรีหนึ่งเดือนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้แพ็กเกจฟรีนี้หมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ก็อยากจะให้ไปเช็คลัคนาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาฟังคำทำนายค่ะ แล้วก็มาถึงตาของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ที่ดาวมฤตยูจะย้ายนะคะ เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสังคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ ประมาณ ห้า เดือนนะคะ คร่าวๆนะคะ ก็คำว่าสังคมเนี่ยนะคะ ในตำแหน่งสังคมเนี่ยหมายถึงคนรอบตัวนะคะ เพื่อนของคุณ สังคมที่คุณอยู่ สิ่งแวดล้อมนะคะ พี่น้องของคุณแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดาวมฤตยูย้ายมานะคะ ในตำแหน่งสังคมก็จะส่งผลทำให้คุณเนี่ย มีเพื่อนน้อยลงนะคะ คือประมาณว่าคุณจะเลือกคบเพื่อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับคนบางกลุ่มอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ไม่ได้อยากเจอเพื่อนบ่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่ามีเหตุที่จะต้องห่างไกลกันเช่นเพื่อนย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ก็เป็นได้นะคะ ทำให้เพื่อนน้อยลงนะคะ แล้วก็นะคะ หรือในทางกลับกันเนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีเพื่อนนะคะ หลายสถานะหลายกลุ่มก็เป็นไปได้นะคะ หลายสถานะก็เช่นแบบว่ามีตั้งแต่เพื่อนที่รวยมากนะคะ จนไปถึงเพื่อนที่แบบว่าไม่ได้มีเงินเยอะอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ คุณมีเกณฑ์ที่จะอยู่ไกลนะคะ จากพี่น้องของคุณด้วยนะคะ อาจจะ เอ่อ พี่น้องของคุณนะคะ เพื่อนพี่น้องของคุณอาจจะมีข่าวว่าต้องย้ายไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นนะ ย้ายไปต่างประเทศนะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีความเปลี่ยนแปลงผันผวนเกิดขึ้นในหมู่พี่น้องของคุณนะคะ ก็ต้องไปลุ้นนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ต้องไปดูที่พื้นชะตาของเพื่อนพี่น้องคุณอีกทีนึงนะคะ บอกไม่ไม่สามารถระบุเจาะจงได้นะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องระวังมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือนะคะ ก็คือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวร้ายนะคะ จากเพื่อนคุณเช่น เอ่อ อาจจะพลัดพรากจากกันนะคะ อันนี้ต้องเรียนตามตรงนะ มันเป็น เอ่อ มันเป็นไปตามอ่านตามดาววิเคราะห์ตามดาวอะเนาะนะคะ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นนะนะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่เป็นก็ดีนะคะ ขอให้ ขอให้แบบบางเรื่องที่นานาแบบวิเคราะห์ไปเนี่ยมันไม่แม่นเลยนะคะ ก็ไม่อยากจะให้เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับใครเลยนะคะ แต่ต้องบอกงี้ค่ะว่า คือ ทุกลัคนาราศีเนี่ยได้รับผลกระทบจากดาวมฤตยูหมดนะคะ แล้วเขาเนี่ยจะให้ผลร้ายมากกว่าผลดี เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนโดนหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ขอให้ทราบไว้ว่าเราหนีไม่พ้นนะคะ หนีการเดินของดาวไม่พ้นนะคะ เมื่อดาวย้ายเนี่ยนะคะ ส่งผลต่อชีวิตเราแน่นอนนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับมันได้ก็คือการแบ่งรับแบ่งสู้การวางแผนชีวิตนะคะ นั่นก็เป็นสาเหตุที่นานาเนี่ยทำคลิปนี้ออกมานั่นเองนะคะ ก็ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ดูแลเพื่อนพี่น้องของตัวเองให้ดีๆนะคะ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเหมือนเดิมนะคะ หากเจริญศีลภาวนาได้ทำสมาธิได้ก็ทำนะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ ถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะคะ แล้วใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เจาะลึกลงไปกว่านี้นะคะ ว่าเออ มี มันมีอะไรอีกไหมที่ต้องระวัง หรือว่ามีอะไรที่จะเกิดขึ้นอีกไหมตอนดาวย้ายนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ มาพูดคุยปรึกษากับนานาได้ที่ เอ่อ ไลน์ ไอ ดี ที่นานาได้ขึ้นไว้ตรงนี้ให้นะคะ แต่สำหรับใครที่เอ้ยยังไม่อยากเสียตังค์อ่ะ อยากจะเซฟเงินไว้นะคะ ก็สามารถนะคะ มีโปรแกรมให้คุณดูดวงฟรีแบบเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ แล้วก็รับประกันความแม่นนะคะ นั่นก็คือแอปซินแสนะคะ ที่นานาได้ให้รายละเอียดไว้ตั้งแต่ข้างต้นคลิปแล้วนะคะ ก็คือคุณสามารถใช้แอปนั้น แล้วก็เข้าไปดูดวงของตัวเองได้เลยแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับคุณคนเดียวนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกัน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ มีกำลังใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ